ตาจูคาทีโลน้ำยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน อโออา อลอยวาเกี่ยวคลอ ปือโพแวโพ ฮีซูออตเซบา ทีโลเขื่อนภูมิพลอเคเนนิตชีลี กรมชลประทานอากาฮิเนทีตะไคเนและเตลอโลเขื่อนภูมิพล เขื่อนน้ำยวมอากาเตถอโลแม่น้ำเมยโขดออโอจอจือ 13.8 กิโลเมตร อากปะเนทีเนคะเล69 ล้านลูกบาศก์เมตร ดออุโมงค์เชื่อที่ตะไคเนอากะโด 8.1 ถึง 8.3 เมตร อากะทอคะเล62 กิโลเมตร กะแลเตลอเลอเขื่อนภูมิพลอโคดอที่อำเภอฮอดกี่แม่ปู
ตรงนี้ที่จะได้รับก็คือความอุดมสมบูรณ์ที่เราจะมีการ ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นกรมประมงหรือทางท้องถิ่นในเรื่องของการ เสริมพันธุ์ปลานะครับที่เป็นมาปล่อยมาดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นการประมงก็จะถือว่าดีขึ้นมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน
ตาตะตอยเนปะกะเนบะปะไม่คู่ละซาเนกะเนบะตะโคตะคอยเลอะเรความอุดมสมบูรณ์ให้โอปาดิซอกรมประมงเดอท้องถิ่น อากะแฮมาเจอปาบาคาเดญาโพดอกะแฮกว่าช่วยปะคี อากะคาอีเนบาคาเดทีโพนอโพเนอากะเรทอเนโลญากอดิ ญาโพอปแวคลีเนปะกะญอโลโอตำบลแก่งดินสออำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี อภอเนเนเมเวดาโลปเตทออ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา อันเนื่องจากพระราชดำริ โลพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรอปาเนที ดอมมาเรทอปตาโอมูเฮปือโพแวโพโลอบาโดโรตาลอดอนเนปเนบาคบูคแลอาทอโลปมาชาอญาโพ
ถ้าปิดเขื่อนมีน้ำก็มีปลาเยอะ แล้วก็มันเยอะเราก็เลยเกิดว่า เขาส่งเสริมอาชีพเราก็มาทำปลากันค่ะ เป็นพันเหมือนกัน ยังไม่ได้ก็400-500 700-800ก็พันกว่าบาทอย่างนี้ แล้วแต่พวกชนิดของปลา ว่าปลาเนื้อก็จะมีราคาดี โลนึงก็เป็น100 80 90ประมาณนี้ค่ะ
กรมชลประทานไม่ปิดเขื่อนเนทีโอญาโพกโออา อเมโออาปะกะมาแก้ทอปตามาดอบาคาเดญาโพ บาบลอตื้อตะเมเจบาบอตะตื้อบาเนจากะเตเยปอคือปอนุยปออเมแกญาโพโลอัญญาโออากะเนไม่ชาบาเกตะกิโลเนเนชาบาตะปอคุยชีตะปอข้อชี
ต้องเรียนว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนี่ยนะครับเกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์นะครับไม่ว่าต่อคนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบรรเทาอุทกภัยในเรื่องของการเพื่อการอุปโภคบริโภคเพื่อการเกษตรเพื่อการชลประทานนะครับแล้วก็เพื่อการท่องเที่ยว สัตว์ป่าเองนะครับก็ได้รับการป้องกันจากการเข้าไปบุกรุก
อ่างเก็บน้ำตะไคร่เนแกทอตะเกพาโดเมเวดาดุปา บาคาเดอทีบาคาเดอตาออตาออ บาคาเดอตาพีตามา ดอการชลประทาน ดอการท่องเที่ยว ตาโพตาลีลบป่าปู อากะเนบาตากว่าแชว ลบปะกะแฮมาเอออ ปะมิเต้ทอเขื่อนน้ำยวมเน ปะกะญอโลโอน้ำยวมอะคาลาเน อากะเนขบูคละเก ดิซอปะกะญอโลโอตำบลแก่นดินสอ ตะบอคะเน กะเนบาที โลอาทอ เตลอโลเขื่อนภูมิพล คะเลอ 1,800 ล้านลูกบาศก์เมตร อากะมาเจอปะมาออกคือโลภาคกลาง ปะสู่ตาโลตะโกคลาเนอาทอ 1,600,000 ไร่ ทีออทีออกะอาทอตะนีเน 300 ล้านลูกบาศก์เมตร ดอกะมาอาทอเมอูโล เมอูลอพี่เขื่อนภูมิพล ตะนีเนกะเน 417 ล้านหน่วย ตาเกอตาเกลออาบาคาเดอทีไคเน อากะแกทอโลน้ำปิงอะคาละ โลเขื่อนภูมิพลอะคาละ ดอน้ำเจ้าพระยาอะคาละเกเนอะลอลอ